ให้เงินมาแสนกว่า คนอื่นไปขอไม่ได้นะครับ ขอได้อย่างเดียว หานะจ๊ะ ขอบคุณคุณบอยนะเจ้าของแม่กุหลาบ ให้มาห้าหมื่น ยาวเลยยาวไป ไหลไปไหลไป ไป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  ซ้ายอย่าไปยกกันขวาอย่าไปยกกัน ขอเพลงได้ไหมจ้าแต่ต้องมีเต้นหน้าร้าน มีน้ำไม่เล่นนะจ้าหาที่จอดรถได้เลย
เราปั่นไหมจ๊ะเราปั่นไหมจ๊ะ เราปั่นไหมจ๊ะเราปั่นไหมจ๊ะ
เพลงก็บอกแรงมีแต่ดนตรีไม่มีเนื้อ เนื้อมีหลังร้านนะจ้ากัญชานะ เต็มบอกเต็มบอกแล้วนะเต็มบอกเต็มบอก ยาวไปยาวไป ช่วงนี้โฆษณาหน่อยโฆษณาพีพีหน่อยรับเงินเข้ามาแล้ว
ทำไมไม่มีใครเมนเลย คอมเมนต์ไม่ขึ้นว่ะ คนดูเป็นร้อยคอมเมนต์ไม่ขึ้น
ตลาดเพชรวิทยานะครับ
นะ
แฮงโอเวอร์นะครับ
อ่ะแล้วปั่นแก้วหนึ่งเอารสอะไรมีอันนี้อันนี้อันนี้
ฝากไว้ด้วยในอ้อมใจ แม่กุหลาบครับขนมนะขนมนะแม่กุหลาบครับ
ใครกิน ไม่
ของฝากประจำจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อไม่ใส่เหล้านะ โอเคโอเค เอาน้ำสตรอเบอรี่นะ
เอาเงินเข้ามาแล้ว
น้ำปั่นน้ำปั่น อ๋อ น้ำปั่นเหรอลูก ได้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 เอาใส่แก้วไหม เอาใส่ถังเลยโอเคโอเค
ข้าวไข่เจียวครับข้าวไข่เจียว
น้ำอะไรอ่ะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ วันนี้ขายแล้วปั่นจ้า
หนุ่มนะหนุ่มนะ แม่กุหลาบนะครับตลาดเพชรบุรีก่อสร้างครับ
นี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวกูออกไป
แชมป์ปูนเพชรบุรีครับ แชมป์โอเวอร์ครับเจ้าของกิจการหลายอย่างเหลือเกินพูดไม่จบ
เดี๋ยวกูไปเรียกลูกค้าให้
เพชรบุรีก่อสร้าง
แม่กัน
แม่กุหลาบครับ
พี่ตุลาพี่นั่นแหละ
เยอะ
พี่นั่นแหละ หิวไหมจ๊ะ
เราปั่นไหมจ๊ะ ว้ายเดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้เดี๋ยวค่อยมาจ่าย
ห้าบาทสิบบาทที่ซื้อผักได้นะตีสี่ตีห้าสามวันน้ำตลาดดีสะอาดเยี่ยม
เราปั่นไหมจ๊ะเราปั่นไหมจ๊ะ
มันเห็นมึงสวยแต่ออมเนี่ยน้องเด็กคนนี้เนี่ย ใช่ไหมอ่ะเห็นพี่เขาสวยใช่ไหมลูกถึงมาเดินมาซื้อใช่ไหม อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วน
สนุกสนานกันเต็มที่นะจ้าเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงดีเจก็จะไปแล้ว โดนไปบอกแก้วจะไปแล้ว ขอบคุณนะจ้าที่ให้เหล้าดื่ม ไม่มีเงินเลย
เออใส่เยลลี่
ย้อนยุคกันหน่อยแล้ว รักเพื่อนหน่อยฟังเบาๆ
สุดรอสุดรอใส่อะไรบ้างลูกใส่อะไรบ้างใส่หมดเลย ใส่แต่เนี้ยเดียวเหรอ อ้าวแล้วถังมาตั้งไว้เฉยค่ะน้ำใครอะ
แพงโอเวอร์ครับตลาดเพชรบุรีครับ เพชรบุรีแผงปูนครับ เรามีแผงปูนเคลื่อนที่นะ ทำก่อสร้างได้เลยราคาถูก มีทีมงานอย่างแข็งแกร่งนะครับ
แก่แล้ว
ขอบคุณเสี่ยยุทธนะครับขอบคุณคุณณรงค์นะครับขอบคุณคุณบอยแม่กุหลาบของฝากประจำจังหวัด
ห้าสิบบาทครับ ขอบคุณครับ
ฟังผมร้องมั่งดีกว่า อยากให้ เป็นปัญหา
ไม่ได้ขาย เลย
บังเอิญเกิดมาเพื่อเจอ ได้ มาทำงานให้ฟัง
ไม่ไม่ได้มาถ้ามันมาได้แต่เนี้ยพี่มัน
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยพี่ชายเตอร์ไงเราไม่รู้จักแต่เขารู้จัก
แล้วพอน้องยัง
บังเอิญจริง
ตกใจหมด